ปัญหาเขาหัวโล้นเกิดขึ้นได้อย่างไร สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ 1. นายเกรียงไกร กงแหลม 2. นางสาวธันยพร มูลสคู 3. นางสาวสุพัตรา ลูกสีดา 4. นางสาวทิติยา ไชยเกตุ และกับผมนายคัมภีร์ สุภโคตครับ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ วันนี้พวกเราจะมาวิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม เรื่องภูเขาหัวโล้นครับ ว่าจะมีเนื้อหาอย่างไร ปัญหาอย่างไร ผลกระทบคืออะไร และแนวทางการแก้ปัญหาครับ กับผมขอนำพาทุกท่านรับชมและรับฟังเกี่ยวกับเนื้อหาได้แล้วณบัดนี้ครับ เมื่อทุกคนพูดถึงภูเขา หลายคนคงนึกถึงสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยป่าไม้และความเขียวขจี พร้อมกับความสดชื่นและบรรยากาศดีๆที่หาดูได้ยากครับ แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าที่แท้จริงแล้วป่าไม้ในประเทศไทยนั้นได้ถูกทำลายไปมากกว่าครึ่ง หากมองจากแผนที่ต่างๆที่มีการวัดจำนวนป่าไม้แล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่างชัดเจนภูเขาทั้งหลายได้กลายเป็นภูเขาหัวโล้นไปเสียแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าการที่ประเทศไทยมีภูเขาหัวโล้นเยอะๆนั้นไม่ดีต่อธรรมชาติและการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างแน่นอนครับ นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องภูเขาหัวโล้นนะครับภูเขาหัวโล้นคืออะไรนะครับภูเขาหัวโล้นก็คือบริเวณภูเขาที่ไม่มีต้นไม้หรือพืชปกคลุมอยู่ในบริเวณนั้นๆครับเวลาเรามองเห็นโดยรอบนะครับก็จะเห็นเพียงพื้นดินที่แห้งแล้งครับความเขียวขจีที่เคยมีก็จางหายไปครับส่วนต้นน้ำลำธารก็เช่นกันครับเรียกได้ว่าเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้ครับ โดยปัญหาเหล่านี้นะครับก็เกิดจากมนุษย์เราทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าความแห้งแล้งจนก่อให้เกิดไฟป่าครับทำให้ต้นไม้ทั้งหลายนะครับมอดไหม้ไปตามกันครับอากาศถูกทำลายการอพยพของชาวพื้นเมืองนะครับรวมไปถึงการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับดินภูเขาครับก่อให้เกิดดิน ถูกทำลายไปได้อย่างง่ายดายครับทำให้บริเวณดินนั้นนะครับด้อยคุณภาพนะครับไม่สามารถนำต้นไม้มาปลูกได้นะครับ จึงก่อให้เกิดเป็นภูเขาหัวโล้นให้เห็นกันนั่นเองครับ
ปัญหาของภูเขาหัวโล้น สภาพปัญหาภูเขาหัวโล้น ตลอดเส้นทางจากจังหวัดแพร่สู่จังหวัดน่าน และจากตัวเมืองน่านผ่านอำเภอต่างๆ ทางสายเหนือจนถึงด่านชายแดนไทยลาว ที่บ้านห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ล้วนแต่ประสบปัญหาที่เหมือนกันคือ ภูเขาเหมือนคนหัวล้าน ไม่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม ไม่เหมือนในอดีต จากปัญหาที่คนเมืองน่านมีปัญหาด้าน เอกสารสิทธิในที่ดินทำกิน ที่สำคัญคือ 80% ของพื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ป่าไม้ เพราะเป็นพื้นที่สูงเป็นภูเขาเป็นส่วนมาก เป็นแหล่งต้นกำเนิดแม่น้ำสำคัญคือ แม่น้ำน่านที่หล่อเลี้ยงคนภาคกลางของประเทศ ประมาณ 10-20 กว่าปีมานี้เอง ปัญหาที่ป่าถูกบุกรุกมากขึ้น เพราะการทำพืชเชิงเดี่ยว คือข้าวโพดที่เป็นสินค้าสำคัญในการทำเกษตรเพื่ออุตสาหกรรม การเลี้ยงสัตว์ บริษัทอุตสาหกรรมใหญ่หลาย ๆ บริษัท ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชเพื่อใช้ในการผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์ รัฐบาลภายใต้การผลักดันของบริษัทยักษ์ใหญ่ มีนโยบายทำถนนไปในชนบท เพื่อประโยชน์การขนส่ง ผลิตผลทางการเกษตร โดยอ้างความเดือดร้อนของประชาชนในการทำมาหากิน จึงยังเป็นการบุกรุกป่า ที่ทำกินของประชาชนออกไปเรื่อยๆ เพื่อปากท้องของชาวบ้านที่มีค่าใช้จ่ายในค่าการครองชีพที่สูงขึ้น ต้องหารายได้ให้มากขึ้น จนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์กลายเป็นเขาหัวโล้น เพราะการทำมาหากินเลี้ยงปาก เลี้ยงท้อง และเพื่อการศึกษาของลูกหลาน
เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่เกิดจากภูเขาหัวโล้นนะคะ ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นเชิงเขายังเอื้อต่อการเจริญเติบโตของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่ใช้น้ำน้อยแต่ยังให้ผลผลิตอย่างสม่ำเสมออีกด้วย ทั้งหมดจึงเป็นปัจจัยหลัก ที่สำคัญที่ทำให้เกษตรกรยกให้ข้าวโพดเป็นตัวหลัก ที่คอยสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนค่ะ ต่อมาจากสมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทย เคยกล่าวถึงความสำคัญของข้าวโพดต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในการปลูก นั้นมีมูลค่าสูงและผลผลิตดังกล่าว ที่ผ่านมาผู้รวบรวมทั้งระดับท้องถิ่นและระดับจังหวัดได้เข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ เมื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์แล้วทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ส่วนนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกษตรส่วนหนึ่ง และทำให้เห็นว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นมีห่วงโซ่อุปทานที่ยาวมากอีกด้วย ไม่ใช่ว่าอยากปลูกพืชชนิดอื่น แต่ถ้าให้ปลูกอย่างอื่นมันเสี่ยงอย่างเช่นยางพารา ทางรัฐบาลอุดหนุนต้นทุนพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ แล้วต้องรอผลผลิตถึง 7 ปี ซึ่งราคาก็อาจจะไม่แน่นอนก็เป็นได้ ซึ่งผิดกับข้าวโพดที่มีโครงการประกันราคา และมีบัตรเครดิตของ เกษตรกรที่ให้ใช้จ่าย มีตลาดรับรองขายง่าย และมีคนรับซื้อถึงไร่ เพราะว่าการปลูกข้าวโพดนั้น มีความต้องการสูง พื้นที่ของชาวบ้านก็เหมาะสม ไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงแล้วไม่มีคนรับซื้อ จึงทำให้ชาวบ้านเลือกที่จะปลูกข้าวโพดมากกว่าปลูกอย่างอื่นค่ะ
เราจะพูดถึงปัญหาที่ตามมาจากเขาหัวโล้น จะเป็นปัญหาของมลภาวะจากฝุ่นละออง ที่เกิดจากการเผาป่า เป็นการบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยว ข้าวโพดย่อมมีการเผาจนก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เกือบจะทั่วภาคเหนือ จนมีปัญหาแทบจะเหมือนกันทุกจังหวัด ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ต้องมีการเผาซังตอหลังการเก็บเกี่ยว เพราะพื้นที่ดอนนั้นไม่สามารถทำการไถกลบได้เหมือนกับพื้นที่ราบ ในขณะเดียวกัน ดินก็จะสูญเสียแร่ธาตุสารอาหารออกไปทุกปี ทำให้ดินขาดแคลนความอุดมสมบูรณ์ ยิ่งปลูกยิ่งอ่อนแอ หมดภูมิคุ้มกัน ผลผลิตลดน้อยลง จากการปลูกข้าวโพด จึงมีการพ่นยาฆ่าหญ้า เพื่อไม่ให้รบกวนต้นอ่อนข้าวโพด ปัญหาน้ำในแม่น้ำลำคลอง ที่ชาวบ้านใกล้เคียงนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภค อยู่ในขั้นเกินมาตรฐาน เมื่อมีฝนตกลงมาก็จะมีการไหล ของสารปนเปื้อน กับดิน เข้าสู่แหล่งแม่น้ำธรรมชาติ ห้วยหนองคลองบึง
จากปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของการทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของชาวบ้าน เป็นความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ยากจนโดยตรงค่ะ แต่แก้ปัญหาโดยใช้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ ต้องหาทางให้ชาวบ้านรู้จักการทำมาหากินแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงให้ไว้ โดยใช้หลักเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ขณะนี้มีหลายองค์กรเข้าร่วมช่วยเหลือในเรื่องการจัดหาแหล่งน้ำ ทำฝายหรือเขื่อนเล็กๆที่กักเก็บน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรของชุมชนค่ะ โดยมีหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยที่เกี่ยวข้องเช่น กรมป่าไม้ จัดสรรที่ดินทำกินเพื่อทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยให้ชาวบ้านทยอยคืนผืนป่าที่บุกรุกปลูกข้าวโพด ลงมาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ตามพื้นที่ที่รัฐจัดสรรให้ค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น โดยใช้พื้นที่น้อยลง จัดหาตลาดเพื่อขายผลผลิตทางการเกษตร เช่น ตลาดประชารัฐ เป็นต้น เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้เกษตรกรให้มีรายได้มากขึ้น ให้เพียงพอกับสภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันได้ค่ะ โดยทุกอย่างจะต้องอยู่ในโครงการการฟื้นฟู มีการปลูกป่าและสร้างฝายอย่างจริงจัง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และต่อเนื่องเป็นเวลานาน ปัญหาภูเขาหัวโล้นต่างๆ จึงจะกลับคืนมาเป็นภูเขาป่าไม้เหมือนเดิมค่ะ การวิเคราะห์ข่าวปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมภูเขาหัวโล้นก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ